หน่วยที่ สิบ ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของรายวิชาโปรแกรมมัลติมีเดีย ก็จะเป็นเรื่องของการตัดต่อวิดีโอและการผลิตสื่อมัลติมีเดียในงานอาชีพ สาระการเรียนรู้ก็จะประกอบด้วยการสร้างโปรเจกต์ ตัดต่อวิดีโอ การนำเข้าไฟล์ภาพและวิดีโอ การตัดต่อวิดีโอ การเลือกเฉพาะวิดีโอ การลบวิดีโอและเสียง การ render การนำไปใช้งานหรือการ Export นะครับ และการผลิตสื่อมัลติมีเดียในงานอาชีพ การผลิตสื่อมัลติมีเดียที่สมบูรณ์คือการนำวิดีโอมาประกอบในการสร้างสื่อ โดยวิดีโอนั้นอาจจะมาจากการถ่ายทำเอง หรือนำมาจากแหล่งอื่น ซึ่งบางครั้งอาจจะมีบางส่วนที่ไม่ต้องการ เช่น วิดีโอส่วนที่ไม่ชัด หรือมีเสียงรบกวน หรือวิดีโอที่มีความยาวเกินไป จะต้องมีการตัดต่อให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องและเวลา ทั้งนี้จะต้องสามารถนำสื่อมัลติมีเดียไปใช้ในงานอาชีพได้ต่อไป เริ่มต้นกันเลยนะครับ การสร้างโปรเจกต์ตัดต่อวิดีโอ เราคลิกที่ New เข้าโปรแกรมเสร็จแล้ว คลิกที่ New Project เราก็สร้างชื่อ Cat Video แล้วก็ไปเลือก Location หรือแหล่งที่เก็บข้อมูลสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้นะครับ แล้วคลิกที่โอเค หน้าพอเราโอเคเสร็จแล้วก็หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็อย่าลืมเรื่องของการสร้าง Sequence คลิกที่ไฟล์ New แล้วก็ Sequence ก็จะขึ้นมาเนี่ยเราเลือกแบบนี้ก็แล้วกัน แล้วแต่ความเหมาะสมนะ จะเลือกกี่เฟรมต่อวินาทีก็ได้ ในที่นี้เลือก หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ เป็นแบบ เอ วี ซี เอช ดี คลิกที่โอเค ในเลือก Sequence Name ใช้ ศูนย์หนึ่ง โอเค ก็จะขึ้นปรากฏหน้าต่างแบบนี้ก็คือจะมีตัว Timeline แบ่ง เอ วี ให้ชัดเจน นะอันนี้ก็จะเป็น มี Sequence ขึ้นมานะในตัว Project Panel Project การสร้างโฟลเดอร์ทีนี้เวลาเราเอารูปมาทั้งเอารูปมาด้วยเสียงมาด้วยวิดีโอมาด้วย ก็จะเยอะเราวิธีการที่จะทำให้มันเป็นระเบียบก็คือเนี่ยคลิกขวาที่ Panel ของ โปรเจกต์เนี่ยนะครับ เราก็เลือกคำว่า new bin นะเราก็สร้างชื่อโฟลเดอร์นะในที่นี้เราสร้างสร้างโฟลเดอร์ชื่อวิดีโอ สร้างโฟลเดอร์ชื่อ image มา สอง อัน อันนี้เก็บสำหรับเก็บไฟล์วิดีโอนี้สำหรับเก็บไฟล์รูปภาพ ถ้าเรามีเสียงด้วยเราก็มีอาจจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อ audio หรือ sound ก็ได้แล้วแต่ ทีนี้เราก็มาเข้าดับเบิลคลิกใน image เราจะ import เข้ามานะ import คลิกขวา import ก็เลือกรูปภาพ เสร็จแล้วก็ open อ่าไฟล์ทุกอย่างก็จะมาอยู่ไฟล์รูปภาพก็อยู่ในโฟลเดอร์ image เห็นไหมจะได้ไม่ไปยุ่งกับอันอื่น เรามาคลิกที่ไฟล์วิดีโอเพื่ออัปโหลดเพื่อ import นะไฟล์วิดีโอเข้ามานะครับ เราก็เลือกไฟล์วิดีโอไฟล์วิดีโอนี่เราถ่ายทำด้วยกล้องดิจิตอลนะ Open ไป ก็จะมีสองโฟลเดอร์นะ Image กับวิดีโอเรียบร้อยละนะครับ เราก็ลอง <coughs> เราคลิกที่โฟลเดอร์คลิกที่ไฟล์วิดีโอ นะแล้วก็ลากลงมา ไว้ นะครับใน Image ใน ไทม์ไลน์ เราก็ลอง play ดูนะครับเราก็คลิกเลือกดู ทีนี้เราตรงส่วนที่เราจะตัดต่อ <coughs> นะส่วนที่เราจะตัดต่อเราเลื่อนวิดีโอมาเราบอกเราจะเพาะช่วงนี้เราก็เลื่อน ตรงนี้แล้วคลิกที่ mark in นะ mark in ก็จะ แล้วก็ต่อไปแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็ พอคลิก mark in ปุ๊บก็ส่วนนี้คือส่วนที่เอาส่วนนี้ก็จะหายไป เนาะเราก็เอาตรงนี้มาคลิกตัวบอกเราเฉพาะช่วงนี้เราก็คลิกมาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็คลิกที่ mark out เนาะ ปุ๊บก็จะเหลือวิดีโอเฉพาะช่วงที่เราต้องการ เห็นไหมง่ายไหมครับง่ายนะง่ายเนาะ ตรงนี้เราสามารถที่ใช้แป้น I กับแป้น O ก็ได้นะในการตัดต่อ อ่าก็จะเหลือเฉพาะช่วงนี้นะจากความยาว ก็จะเหลือแค่ นะสั้นลงเพียงสิบแปดวินาที เราก็ลองกดปุ่ม play ดูก็ได้นะครับ ทีนี้บางที <coughs> เวลาเราตัดต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะให้ sequence ที่เรากำหนดตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะไม่พอดีกับวิดีโออาจจะเหมาะสำหรับรูปภาพ ก็โปรแกรม Premiere Pro นี้ก็สามารถที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนได้ด้วยนะเราบอกว่าเปลี่ยนให้ เปลี่ยนค่า sequence ให้มันพอดีกับไฟล์วิดีโอที่เราออกมาเราก็คลิก Change Sequence Setting ไปก็จะเรียบร้อยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอที่เรานำเข้ามาเนี่ยก็เป็นไฟล์วิดีโอกับไฟล์เสียงนะ ซึ่งเสียงนี้ก็คือเสียงที่อยู่ในวิดีโอ อ่าเราก็จะได้ทั้งหมดก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ เนาะเราก็ลองกดปุ่ม play ดู อ่ากดปุ่ม A ปุ๊บเห็นไหม สังเกตตรงนี้จะเป็นแถบสีเหลืองนะเต็มแถบคือถ้าเป็นไฟล์ปกติรูปภาพจะไม่เป็นนะ เป็นแถบสีเขียวเลยแต่ถ้าไฟล์วิดีโอซึ่งมีจะต้องมีความละเอียดขึ้นเนี่ยจะเป็นสีเหลือง นะครับพอเรากดปุ่ม play ดู เสียงก็จะดังระดับไหน <coughs> วิธี เอาวิดีโอเฉพาะวิดีโอมานะ เอาเฉพาะส่วนวิดีโอเราคลิกที่ปุ่มนี้ Drag Video Only นะพอกดค้างไว้ลากมาจะมาเฉพาะวิดีโอเสียงจะไม่มาอ่าเราเลือกได้นะเพราะเสียงเราอาจจะใช้ อาจจะเป็นเสียงเพลงประกอบอื่นๆที่ไม่ใช่เสียงที่อยู่ในวิดีโอคือตัดเสียงรบกวนได้ นะ หรือจะลากเฉพาะเสียงก็ได้ก็คือ drag audio only ลากมาเฉพาะเสียง มาวางไทม์ไลน์จะแยกส่วนกัน เห็นไหม ถ้าเราไม่เอาเราก็คลิกที่ delete ไป กด delete กด delete ไป เห็นไหมเราสามารถที่จะเลือกทั้งจะเอาจะมาวิดีโอก็ได้ เฉพาะเอาเฉพาะเสียงก็ได้ หรือจะเอามาทั้งวิดีโอแล้วก็เสียงก็ได้ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีทำ ทีนี้การ render พอเราตัดต่อวิดีโอใส่เสียง ใส่ข้อความอะไรเรียบร้อย เราจะทำต้องทำการ render ก่อน render ก็คือการประมวลผลวิดีโอให้มีความคมชัด และมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยสังเกตว่าจะมีเส้นสีเหลือง ซึ่งแสดงว่ายังไม่ได้ทำการ render แต่ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าทำการ render เรียบร้อยแล้ว และถ้าเป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นส่วนที่แสดงว่าวิดีโอมีความละเอียดค่อนข้างสูง จึงต้องการทำ render เพื่อให้เป็นสีเขียววิดีโอจึงจะคมชัดและมีคุณภาพดีขึ้น โดยวิธีปฏิบัติดังนี้เห็นไหมเราคลิกตรงนี้จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ อ่า เราก็ลองขยายลองดูนะ ปรับขยายย่อดูเสร็จเรียบร้อย อ่า เราก็ทำอ่า เราคลิกตัวสุดท้าย อ่า คลิกตัวตำแหน่งตัวสุดท้ายเสร็จแล้ว อ่า เราก็ปึ๊บ อ่า ทำคลิกที่เมนู Sequence นะ แล้วก็เลือก Render นะครับ มันก็จะทำการ Render ตืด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 โอเค พอ Render เสร็จ <coughs> นะ Render เสร็จมาเห็นไหม ก็จะเป็นกลายเป็นสีเขียว ช่วงนี้ก็จะไปกลายเป็นสีเขียวนะครับ Clear in and out นะ Clear พอ Render เสร็จก็ Clear in and out ปกติมันจะมีแถบตรงนี้อยู่ มันก็จะพอ Clear in and out ก็จะออกไป ส่วนแถบเส้นสีเขียวก็จะเป็นดังเดิมเนาะ โอเค อันนี้ยกตัวอย่างที่ทำในในหน่วยการเรียนที่แล้วเห็นไหม ถ้าเราไม่ได้ render จะเป็นสีแดงนะยังไม่ได้ render สีแดง เพราะเราใส่เสียงเข้าไป ถ้าถ้าเป็นรูปภาพอย่างเดียวเนี่ย จะไม่น่าจะเป็นสีสีแดง ยกเว้นที่ความละเอียดของภาพสูง แต่ถ้าเราเพลงมาวิดีโอมาเนี่ยจะเป็นสีแดง เพราะนั้นเราต้อง render ให้เป็นสีเขียวซะก่อนนะ <coughs> อ่า ไฟล์ ทีนี้การนำไปใช้งานนะ เราคลิกที่เมนูไฟล์แล้วก็ Export แล้วก็คลิกที่ Media อ่า ก็จะขึ้นมาหน้านี้ เสร็จแล้วตรงนี้เราสามารถกำหนด format นะให้เป็น เอ วี ไอ ก็ได้ แต่ในที่นี้เราจะกำหนดให้เป็น เอ็ม พี อี จี เอช สองหกสี่ นะ ซึ่งจะเป็นมาตรฐานโดยทั่วไป ซึ่งที่จริงเราเลือกได้นะ เป็น เอ วี ไอ บี เอ็ม พี เป็น JPEG เป็น เอ็ม พี สาม เป็น เอ็ม พี สี่ อะไรก็ได้ แต่ในนี้เลือก เอช สองหกสี่ นะ แล้วก็มาเลือก preset ให้เป็น match นะ source high bit bitrate นะครับ โอเค ตรงพอเราเลือกเนี่ย source high bitrate เนี่ยจะมีให้เลือกว่าวิดีโอที่เราจะนำไปใช้งานเนี่ยจะไปใช้กับอะไร Twitter ไหมหรือ YouTube ไหม นะหรือเราจะไปใช้ในเว็บไซต์ไหมเราเนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญที่เราจะมาเลือก นะ เลือกมี Facebook ไหมนะจะมีให้เลือกเลยมีในโทรศัพท์มือถือไหมอ่าจะมีให้เลือกกลุ่ม เราก็รู้ว่าเอ๊ะลักษณะของงานของเราที่เราทำขึ้นเนี่ยจะไปใช้งานกับอะไร เมื่อเราเลือกเสร็จเราก็คลิกที่ export นะ export เสร็จ encoding ก็รอปุ๊บพอไฟล์เสร็จแล้วก็ก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้ก็คือพื้นที่ นะครับที่เราใช้ที่ประมาณ สิบแปด วินาที ทีนี้การหัวข้อต่อไปการผลิตสื่อมัลติมีเดีย ในงานอาชีพ การ export วิดีโอเนี่ยนำไปใช้ Facebook นะก็รองรับได้นะ preset ทำเป็น เอช สองหกสี่ แล้วเลือก preset เป็นแบบ Facebook นะเราก็เลือกเอาว่า Facebook นั้นจะจะมีว่าจะเอาขนาดความ ละเอียดขนาดไหนก็ได้ อีกอันเนี่ยเอาไปใช้ YouTube นะเลือกแบบ format เป็น เอช สองหกสี่ เนี่ยแล้วเลือก preset เป็นแบบ YouTube ก็จะมีให้เลือกเลยจะแบบไหน นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้เนาะ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ อีกอันนึงถ้าไปใช้ในเว็บไซต์ก็ export นะสามารถใช้แท็บ Publish เพื่อเผยแพร่โปรเจกต์เนี่ยไปใช้บนเว็บไซต์ต่างๆ เช่น ใน Cloud ใน Stock ใน Behance ใน Free ใน Facebook ใน Twitter ใน Vimeo หรือใน YouTube ก็จะมีให้เลือกอีกนะตัวตัวนี้จะเราก็มากำหนดรายละเอียดต่อไปนะครับ อ่าก่อนที่จบหน่วยที่ สิบ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างนะตัวอย่างนี้ที่เราทำเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เราตัดต่อเห็นไหมครับตัดต่อเสร็จเรียบร้อย ถ้าเราคลิกตรงนี้ ถ้าเราดับเบิลคลิกก็จะมาโชว์ตรงนี้ ถ้าเราลง Limit Effect Control เห็นไหม Effect Control ก็จะขึ้นมานะครับเป็นไฟล์ซอสนี่เป็น Audio Clip ตรงนี้ลอง play ดูนะครับ
ยอดเยี่ยม ตอนนี้ซาร่ายิงไป หนึ่งร้อย ประตูในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ ก็ทำได้ในเกมที่ชนะลีดส์ไป สองศูนย์ ถือว่าเป็นตัวหลักแล้วก็มีข่าวเหมือนกันสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าซาร่าอยากจะขอขึ้นค่าเหนื่อย ซึ่งถือว่า
นะครับไอ้ตัว mark mark in mark out ที่ใช้สำหรับการตัดต่อ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลากเฉพาะวิดีโอนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นลากเฉพาะเสียงลองดูก็ได้นะครับ ลากเฉพาะวิดีโอเห็นไหมก็จะมาเฉพาะวิดีโอ ตัวนี้ก็จะลากมาก็จะลากมาเฉพาะเสียง อ่าถ้า delete ก็คลิกแล้วก็ delete กดแป้น delete ไปเฉยๆธรรมดาอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเรา import ลากตัวนี้มาเนี่ย จะมาทั้งทั้ง วิดีโอแล้วก็เสียง นะครับโอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่เราจะไปใช้ในการตัดต่อวิดีโอ นะที่จริงแล้วเราเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างข้อความเราอาจจะพิมพ์ข้อความลงไปประกอบ นะการบรรยายประกอบไปก็ได้หรือรูปภาพมาประกอบก็ได้ก็หวังว่า คงจะนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้หรือไปพัฒนาต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นต่อไปเพราะว่านี้เราระดับปวชเนาะก็เรียนรู้แต่ความรู้ไม่มีขีดจำกัดเราสามารถที่จะเรียนรู้ล่วงหน้าเรียนรู้ให้มากขึ้นกว่าเดิมได้โดยศึกษาจากวิดีโอ นะก็จะมีวิดีโอสอนในเรื่องของวิธีการตัดต่อในวิธีการทำสื่อมัลติมีเดียเนี่ยประกอบด้วยก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากในช่อง YouTube นะครับ สำหรับ วิชาโปรแกรมมัลติมีเดียก็เป็น จบเพียงแค่นี้ ก็จบหน่วยที่สิบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ